เนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี ดอท เพหรือว่าพีแอนเพนอีกแล้วนะคะวันนี้อยู่กับเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ เฮ้ย พูดจะเหนื่อย โหลดแล้ว ก็จะรีบทำอีกครั้ง ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าทำยังไงก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะ เพราะว่า อี พี สามแล้วเนี่ย อี พี สามแล้วเนี่ย โอเค ก็เสร็จแค่นี้แหละ เอ๊ะ ก็วางสวิตช์ลงไปตรงนี้ นี่จับตาดูให้ดี ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่ได้เฉยเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย อะไร ทำไมมันถึงไม่ได้ล่ะจ๊ะนายจ๋า บอกข้าที ทำไมมันถึงไม่ได้ล่ะจ๊ะ เอ๊ะ ก็ได้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ยังได้เลย เอ๊ะจ๊ะ เนี่ย อันนี้ยังได้เลยนี่ โอ้ย ปวดหัวแป๊บ อะไรวะ อ๋อ รู้แล้วทำไมไม่ได้ ลืมใส่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไฟแช็ก โอ้ย ก็งงอยู่ตั้งนาน ได้ยัง นี่ไงได้แล้ว แน่ เรียบร้อย ผลก็คือลืมใส่ไอ้นี่นะคะ เนี่ย ไอ้เครื่องยิงอันเนี้ย เราก็ไปนรกได้เลย เวลาปิดก็ปิดสามทีนะคะ เฮ้ เออ ประตูนรกนั่นเอง เฮ้เฮ้ เรียบร้อย โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้พี่ดัดเพชรหรือว่าพี่อันเพชรนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย